วัตถุมงคล มีพุทธคุณหรือเปล่า วันนี้ลองดูคำตอบจากในพระไตรปิฎกบ้าง ในเตละปัตตชาดก จากพระสุตตันตปิฎกขุตตกนิกายชาดกภาคหนึ่ง พร้อมด้วยพระอรรถกถา ซึ่งเป็นปกิณกเทศนาคือพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้อรรถาธิบายไว้ด้วยพระองค์เอง ระบุว่า ในชาติหนึ่งของพระพุทธองค์เกิดเป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัตในเมืองพาราณสี ปรารถนาจะได้ราชสมบัติ จึงได้เข้าไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าแนะนำพระองค์ว่า พระองค์ต้องไปจากเมืองนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ไปสู่เมืองตักกศิลาแล้วในเมืองนั้นพระองค์จะได้ครองราชสมบัติ ซึ่งการเดินทางไปนั้นเป็นทางกันดารเต็มไปด้วยยักษินีพวกอมนุษย์ซึ่งอมนุษย์เหล่านี้จะทำร้ายมนุษย์ ทำร้ายพระองค์ได้ ดังนั้นราชกุมารผู้เป็นพระโพธิสัตว์จึงได้กราบอารัธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ทำวัตถุมงคล ด้วยด้ายเสกพระปริต และทรายเสกพระปริตซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทำให้และมอบให้พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ได้ถือด้ายและทรายเสกนั้นเสด็จไปสู่ตักกศิลา ปลอดภัยจากการรุกรานทำลายของยักษินี เพราะฉะนั้นเรื่องของวัตถุมงคลมีคุณอยู่จริงแต่ในพระไตรปิฎกพระตถกถาใช้คำว่าคุณแห่งพระปริต คืออานุภาพแห่งการป้องกันนั่นเอง ในเรื่องวัตถุมงคลถ้าจะถามคนที่มีคำตอบชัดเจนต้องไปถามทหารตำรวจหรือคนที่เขาเฉียดตาย ทหารตำรวจที่ปกป้องประเทศ ที่เผชิญกับอันตรายกับโจรผู้ร้าย ท่านเหล่านี้จะตอบได้ชัดเจนว่าวัตถุมงคลมีพุทธคุณหรือเปล่า เพราะทหารตำรวจเหล่านี้ก็อาศัยวัตถุมงคลนี่แหละเป็นกำลังใจเป็นเครื่องป้องกันที่ทำให้เขาบังเกิดความอุ่นใจ ในเรื่องวัตถุมงคลนี้เริ่มแรกครูบาอาจารย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นอนุสติให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แก่ลูกศิษย์ลูกหา และหมายจะใช้อานุภาพแห่งพระปริตให้เป็นเครื่องป้องกันไปกับวัตถุมงคลให้แก่ลูกศิษย์ของตนด้วย ซึ่งวัตถุมงคลเหล่านี้การจะสร้างให้มีผลก็มีองค์ประกอบมีเหตุปัจจัยหลายประการ ไม่ใช่ใครนึกอยากจะสร้างก็สร้างได้ เพราะโบราณเมื่อจะสร้างวัตถุมงคล เจตนาต้องบริสุทธิ์ พระผู้สร้างหรืออาจารย์ที่สร้างต้องมีคุณธรรม อย่างน้อยๆ ถ้าไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล ต้องเป็นผู้ทรงฌานสมาบัติ มีกำลังจิตตานุภาพสูง จึงจะสามารถทำให้วัตถุมงคลนั้นมีอานุภาพได้ เพราะบุคคลที่ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมสามารถทำให้บังเกิดอานุภาพได้อย่างหลากหลาย ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าฌานวิสัยเป็นหนึ่งในอจินไตย คือเรื่องฤทธิเดช เรื่องอภิญญา เรื่องกำลังสมาบัติ เป็นอจินไตยหนึ่งในสี่ประการนั่นเอง โดยวัตถุมงคลเมื่อแรกเริ่มสร้างขึ้นมา ครูบาอาจารย์จะมอบให้กับลูกศิษย์ลูกหา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ต่อมาถ้าใครไปทำบุญกับครูบาอาจารย์ ไปใส่บาตร ไปทำบุญกับวัด ท่านก็มอบพระมอบวัตถุมงคลให้ อย่างเช่น เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต พระมลังสี วัดระฆังโคสิตาราม ใครใส่บาตรท่าน ท่านก็มอบพระสมเด็จให้องค์หนึ่ง มอบกันง่ายๆ เพราะปรารถนาให้ลูกศิษย์ลูกหานั้น ได้มีเครื่องระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และได้มีเครื่องป้องกันตัวเอาไว้เป็นกำลังใจในชีวิต แต่ไม่ว่าวัตถุมงคลนั้นจะมีอานุภาพขนาดไหนก็ตาม ย่อมไม่อาจป้องกันความแก่ และไม่อาจป้องกันความตายได้ เพราะแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังเสด็จดับขันธปรินิพพาน หากแต่วัตถุมงคลนั้นสามารถใช้เป็นเครื่องยึดถือเพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ใช้สำหรับเป็นอนุสติได้ และวัตถุมงคลบางส่วนที่ทำถูกทำถึงก็อาจจะป้องกันภัยบางประการได้ อีกทั้งเรื่องของวัตถุมงคลนั้น เวลาโบราณอาจารย์ท่านจะสร้างแล้วแจกให้กับลูกศิษย์ ท่านจะมีเงื่อนไข อย่างเช่น ห้ามขโมยของ ห้ามดื่มเหล้าเมายา ห้ามผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามด่าพ่อด่าแม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนที่ไม่มีกำลังใจ อยากจะเริ่มรักษาศีลด้วยตัวเอง ก็มีแรงบันดาลใจในการรักษาศีลขึ้นมา และก็อาจจะนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปในธรรมขององค์สมเด็จพระศาสดาได้ เพราะมีมากต่อมากในอดีต อย่างเช่นบุคคลสำคัญคือ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระองค์ทรงขึ้นชื่อว่าเป็นผู้แตกฉานในพุทธาคมไสยเวทอย่างยิ่ง พระองค์ทรงเรียนรู้อย่างแตกฉานและทำจนถึงที่สุด แต่ต่อมาพระองค์ก็หันมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หมายใจจะให้พ้นจากความทุกข์ในที่สุด ดังนั้นเรื่องวัตถุมงคลก็เป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายคนที่นำไปสู่การปฏิบัติธรรมจนถึงที่สุดได้ เพราะฉะนั้นท่านใดถ้าไม่ชอบวัตถุมงคล ไม่ถูกจริตกับวัตถุมงคล ท่านก็ข้ามไปสู่การเข้าถึงพระรัตนตรัยได้โดยตรง เข้าไปสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ได้โดยตรง นั่นย่อมประเสริฐอย่างสูงสุด แต่ถ้าใครพอฟังธรรมมาคิดว่าตัวเองฉลาด คนอื่นโง่งมงายหมด มีแต่ตัวเองเท่านั้นที่รู้ แล้วก็เที่ยวโจมตีคนนั้นคนนี้ว่าพระองค์นั้นองค์นี้ อันนี้ท่านไม่ได้เพิ่มพูนปัญญาขึ้นมาจากการฟังธรรม ไม่ได้ตื่นขึ้นมาจากการฟังธรรม แต่ท่านเพิ่มพูนอัตตาขึ้นมาต่างหาก แล้วเมื่อใครเห็นต่างจากท่าน ท่านก็เกิดโทสะว่าคนนั้นว่าคนนี้ อย่างนี้ไม่ใช่ธรรมะที่แท้ ธรรมะที่แท้เมื่อเราเรียนรู้จนเกิดความเข้าใจแล้ว เราจะมีความเมตตาให้แก่กัน เราจะไม่ทำร้ายทำลายกันด้วยกายวาจาใจอันทุจริต ไม่ประทุษร้ายกันด้วยเหตุหนึ่งเหตุใด เราอาจจะตักเตือนกัน แต่นั่นเป็นไปด้วยความเมตตา เป็นไปด้วยความปรารถนาดีเท่านั้น ส่วนเรื่องของพุทธพาณิชย์ ขอให้เราปล่อยให้คนที่เขามีเงิน เหลือกินเหลือใช้มากมาย เข้าไปซื้อเข้าไปหา เพราะเป็นเรื่องของธุรกิจ สำหรับคนที่มีพอกินพอใช้ คนที่มีความเข้าใจ เราก็เข้าไปตรงสู่คุณของพระรัตนตรัย เข้าไปตรงสู่การประพฤติปฏิบัติ เอาพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ นั่นแหละย่อมเป็นเลิศที่สุด แต่ถ้าใครอยากจะมีวัตถุมงคล เป็นอนุสติ เป็นเครื่องระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ เราก็หาที่เรามั่นใจ ที่เราศรัทธา ที่เราเข้าใจได้ว่า เมื่อเรามีวัตถุมงคลนี้แล้ว เราจะเป็นคนดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิม อย่างนี้ย่อมเกื้อกูลและย่อมเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่อารัธนาวัตถุมงคลติดตัว